นะคะทุกคนอยู่ศรีสะเกษนะคะ <laughs> อยู่ในห้องเรียนนะคะทุกคนฝนตกหนักมากมากมาก คนที่บอกว่าให้ลงคลิปก็คือ นี่นะคะ
อย่าถ่ายบ่อย
โอเคโอเคโอเคกาฟิลกาฟิลโอเคนี่ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:39มันให้บ่าย 2:40เลยแล้วกันเนาะ
ดูนั่นนะครับไอ้น้ำอ่ะ แล้วจะถ่ายไอ้น้ำแบบนี้โฟกัสไหมกล้องอ่ะ
โอ้ดูดู เออเห็นเห็นเห็น
กล้องโฟกัสไหม
เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นไอ้น้ำตรงนั้นอะ
ซูมสิครับ ซูม
โอเคโอเคค่ะ เห็นไหมคะทุกคน
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ไอ้น้ำตรงหลังคาสีส้มๆอะค่ะ เออฝนตกหนักมากเลย
ที่หา
เดี๋ยวเราพาออกไปดูข้างนอกดีกว่าเนาะ ก็จะมีเพื่อนนะคะ เต็มเลยนะคะ แล้วก็อยู่มุงดูจาก teacher ค่ะ แล้วก็ มีสามคนนะคะ นั่งให้เราสายป่านสายป่านสวัสดีหน่อย
ออกมาด้านนอก
นโมทำไมนโมเปียกอะไหน
ตากฝนมายังไงเหรอ
เอาเหรอเหรอเหรอ ดู ฝนตกหนักมากเสียงดังดัง เสียงดังมากเลย นะคะ
ทางนี้นะ
ดูในกล้องดูไม่หนักเนาะแต่ว่าความจริงก็คือเสียงแบบดังมาก
ไปเยี่ยวยังจะเป็นแบบนี้
เปียก
นี่นะครับเพื่อนผมลงไปเยี่ยวนะครับเปียกเลยอุ้ยขออภัยครับ
เอาไปฉี่ค่ะเราไปฉี่โอ้ดู แบบน้องอนุบาลต้องมาดูฝนอะ
โฟกัสไปที่บ้านส้มนะครับใสเลยครับน่ะใสสะอาดจากเปื้อนๆนะครับ
จากคน ดูค่ะคนไปฉี่เต็มเลยนะคะ เนี่ย โอเค
ด้านล่างใครไม่มีเสื้อก็เปียกครับ ดูไปด้านล่างเลยครับ ดูนะครับนั่นเพื่อนพวกเราครับน่ะ
เออไอเทนใช่ไหม เออไอเทนกับไม่ริว
ไปที่เพื่อนอีกคนนึงนะครับเขาเปียกเหมือนกัน
โอ้ ผมไอโอ๊ก โอเค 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 บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย